ยังโอนต่อเนื่องโครงการเราไม่ทิ้งกันอีกกว่า 100,000 ราย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้แจ้งข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วครับยังโอนเงินต่อเนื่องนะครับสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันถึงแม้จะปิดโครงการไปแล้วมีการโอนเงินต่อเนื่องถึงกว่า 100,000 รายนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับการโอนเงินโครงการเราไม่ทิ้งกันกว่า 100,000 รายนั้นกระทรวงการคลังยืนยันว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันยังไม่จบนะครับซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการโอนเงินเยียวยาอีก 100,000 กว่ารายครับผมซึ่งณตอนนี้นะครับผู้ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ให้ดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ด่วนนะครับที่เว็บไซต์ www.raomaithingkan.com ซึ่งจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเงิน 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือนรวมเป็น 15,000 บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกันนั้นนะครับซึ่งมีการปิดโครงการไปแล้วเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 63 เบื้องต้นนะครับท่านต้องตรวจสอบสถานะของตนเองที่เว็บไซต์ www.raomaithingkan.com ซึ่งตอนนี้เหลือเพียง 2 ปุ่มเท่านั้นก็คือปุ่มตรวจสอบสถานะซึ่งเป็นปุ่มสีเทาและปุ่มสละสิทธิ์ซึ่งเป็นปุ่มสีแดงครับซึ่งปุ่มสละสิทธิ์นี้หากท่านกดและมีการยืนยันการสละสิทธิ์ท่านก็ต้องคืนเงินกับโครงการเราไม่ทิ้งกันครับโดยสามารถคืนเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ความคืบหน้าครับจนถึงตอนนี้ถึงแม้จะเลยช่วงระยะเวลาการเยียวยาเดือนสุดท้ายของมาตรการไปแล้วนั้นหลังจากทางมาตรการได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อเนื่องเดือนละ 5,000 บาทตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนรวมเป็น 15,000 บาทนั้นแต่ถึงอย่างนั้นขณะนี้ระบบยังคงดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์อยู่นะครับ จากแหล่งข่าวข้างต้นทำให้เราทราบว่าการเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันยังเหลือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่รอการโอนเงินอยู่ครับดังนั้นผู้ที่ได้ลงทะเบียนไปทุกท่านให้ดำเนินการตรวจสอบสถานะผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com จะเข้าผ่านมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับตอนนี้ก็เหลือเพียง 2 ปุ่มเท่านั้นซึ่งปุ่มในการตรวจสอบสถานะก็คือปุ่มสีเทานะครับเมื่อท่านคลิกที่ปุ่มสีเทาตรวจสอบสถานะท่านก็จะเจอหน้าต่างให้ท่านดำเนินการกรอกเลขประชาชน 13 หลักหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้วันเดือนปีเกิดก็กดปุ่มสีเทาตรวจสอบสถานะต่อไปครับหากท่านได้สิทธิ์ท่านก็ควรผูกเลขประชาชนกับบัญชีไว้เป็นการทำพร้อมเพย์เพื่อรับเงินนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 102,160 คน ซึ่งไม่เคยได้รับการช่วยเหลือโครงการใดๆของรัฐ และไม่ใช่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณากลุ่มเป้าหมาย และกลไกความช่วยเหลือ ก่อนส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ พิจารณาใน 1 เดือน เพื่อช่วยเหลือเงินเยียวยาต่อไปครับ ในกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยาจำนวน 15,000 บาทต่อคน เหมือนกลุ่มผู้ลงทะเบียน 15.1 ล้านคน เพราะลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกันครับ สำหรับกลุ่มผู้ร้องเรียนหรือร้องทุกข์เงินเยียวยา 2.2 ล้านคนนั้น ตอนนี้อยู่ระหว่างการประมวลความช่วยเหลือ เพราะว่า 80% ได้รับการช่วยเหลือแล้ว เหลือเพียง 20% เท่านั้น คือจำนวนที่กำลังมองหาการช่วยเหลืออยู่ในขณะนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวการโอนเงินต่อเนื่อง โครงการเราไม่ทิ้งกัน มีการโอนเงินต่อเนื่องกว่า 100,000 รายนะครับ ท่านสามารถตรวจสอบสถานะของตนเอง และถ้าหากท่านได้รับสิทธิ์ ก็ควรผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนไว้ เพื่อได้รับเงินเร็วนะครับผม ก่อนจบคลิปกันไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆสิ่งดีๆมามอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลย ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ